มาสำเร็จดีก็ อายุสามสิบฝ่าเยอะ
อ่าครับ
พอตีมาเริ่มแล้วไม่ชนะแล้ว
เป็นยังไงอ่าครับผม
ก็เริ่มตีชนะแล้วก็ไม่เป็นยังไม่เป็นก็จ้างเขาไปครับ
อืม
แล้วก็ไปบ่อนเราก็ศึกษาคนไหนเก่งเราก็ศึกษาดูอ่ะ
ครูพักรักจำ
อ่าคุณพระเราจำอย่างเดียวครับ
ป๋าหลองนี่มีอาจารย์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีเริ่มแรกเลยที่แบบพอป๋าหลองเนี่ยได้แบบ ได้เสียบได้จิ้มเนี่ยทำแผลเนี่ยอ่าเมื่อไหร่
ก็อายุก็มันสามสิบห้าเลยมั้งก็
คือตอนนั้นไม่สั่นแล้ว
ไปไปกับเขาไปพวกอีกทีมนึง
อ๋อไปอ่าไปยังไงต่อ
ไปพวกพวกแขกบางงานเขาเก่ง
ครับ
หรือเขาก็หัดให้เราทำแผล
อืม
เขาเขาเช็ดน้ำเราก็ทำแผล
อืม
ไอ้ใหม่ๆก็ไปกากพอนานๆแล้วมันจะชินชานะ
ครับ
ความรู้สึกมันจะได้นะ
ได้
อ่าได้แล้ว
เริ่มเริ่มเก๋า
เริ่มได้เริ่มเก่าครับ
อืม
ก็พอเราพอเริ่มเป็นแล้วเริ่มพอมีฝีมือแล้วก็เริ่มเก่งหน่อยๆอ่ะ
ครับ
พี่ก็ตีออกไปวันนั้นล้างชื่อแล้วครั้งแรกเลยออกไปห้าตัวไปคู่ห้าตัวจำไว้
ครับ โอ้โหครับ
แล้วก็ลงชื่อหนองไข่
อืม
แล้วก็ชนะสี่ยกหนึ่งทีนี้ก็ตั้งยาวเลยฮะ
ครับ และไอ้ที่มาของคำไอ้ซุ้มฉลองชัยเนี่ยมันมีชื่อมันมีที่มาที่ไปยังไง
ก็คนเราก็เราคนเลี้ยงนะเขาก็เรียกเขาก็ตั้งบอกชื่อแกก็ดีแล้วชื่อแกพอดีก็ฉลองนะ
อ่า อ๋อ อืมก็คือป๋าหลองเนี่ยชื่อฉลองอยู่แล้ว
อ่า ครับครับฮะ
ชัยก็เหมือนชัยชนะอืมก็เลยมารวมกัน
อ่าใช่นะฮะฮะร่วมกันฮะ
อ่า
พอไก่นี่เนื้อมันหยาบเนื้อมันห่าง
อืม
พอเราไปชนะมาโอ้โหดีใจชนะมาช้าพอดีเช็ดน้ำ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อารมณ์ดีที่น้ำมันซึมเข้าร่างกายมันเป็นไข้ตายได้อ๋อมันมีไข้ตายนะ
อ๋อนี่นี่นี่นะครับเทคนิคต้องบอกเลยเทคนิค
อ่าฮะ คือไก่นี่คือแนะนำอย่างหนึ่งเราเลี้ยงสูตรไหนดีแล้วก็เลี้ยงสูตรนั้นไปนะ
อืมแล้ว
จำไว้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปต่อเนื่องไม่ต้องเชื่อใครว่าเราเลี้ยงเราบินดีแล้วก็เลี้ยงเรา
ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกนะครับท็อประกาใจ แชนแนล นะครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งตำนานนะครับที่หลายๆท่านอยากรู้เรื่องราวนะครับหรือเมื่อก่อนก็ต้องบอกก่อนว่าผมเคยมาแล้วแต่ เพิ่งทำเทปใหม่ก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่นะครับหรือว่ารุ่นเก่าๆได้ศึกษาข้อมูลถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่วงการไก่ยอมรับนะครับแล้วก็ไม่มีข้อเสียนะครับวันนี้มาอยู่ที่จังหวัดอยุธยาแล้วนะครับก็ซุ้มดั้งเดิมซุ้มเก่าแก่นะครับวันนี้อยู่กับป๋าหลองฉลองชัยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับก็หลายๆท่านนะครับรู้จักแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ช่วงหนึ่งต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุ้มฉลองชัยนะครับคนนี้แหละครับเป็นผู้ปลุกปั้นที่ทำให้ซุ้มฉลองชัยได้มีชื่อเสียงยันทุกวันนี้
ครับ ครับ
นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ป๋าหลองจุดเริ่มต้นของป๋าหลองเลย เริ่มมาชอบไก่ชนได้ยังไงครับผม
ก็เริ่มชอบมาตอนอายุก็ใกล้ยี่สิบครับ
สมัยวัยรุ่นนี่ยังไม่ชอบ
เมื่อไปรุ่นไม่ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบเลย
ไม่ไม่ค่อยชอบ
อ่าแล้วมาชอบได้ไงครับผม
ชอบมันดูแล้วมันมันเพลินเราชอบรักมันอ่า
เออตั้งแต่อายุยี่สิบ
อ่า
อืมเป็นยังไงครับ
ตอนยี่สิบหน่อยๆฮะ
อ่าเป็นยังไง
ก็ เริ่มมาก็ชอบแล้วก็มีบอลป่าอย่างเงี้ยตีกันเองเงี้ย
เริ่มแรกเนี่ยพอชอบเนี่ยคือยังไงไปดูเขาก่อนหรือว่า
ครับ ไปดูก่อนไปดูก่อนนะ
อ๋อยังไม่ยังไม่มีใครเลี้ยง
ต้องดูก่อน ยังไม่มีใครเลี้ยงฮะ
อ่าไปดูเสร็จแล้วยังไงต่อครับ
อ่า ก็นึกชอบก็หาไอ้นั่นฟักเองมั้งแล้วก็หาซื้อเขามั้งก่อนว่าไก่ราคาไม่แพงฮะ
อืม อ่าอ่า
อ่าแล้วก็ซื้อมา เลี้ยงมาเลี้ยงตีก็มีแพ้มีชนะแต่แพ้มากกว่า
ครับ อืมส่วน
แพ้ส่วนมาก
แรกๆแพ้มากกว่าเพราะยังเพราะยังเลี้ยงไม่เป็นหรือว่า
ผมแพ้มากกว่า ไม่เป็นเลี้ยงไม่เป็นครับเลี้ยงไม่เป็นเลี้ยงมือน้ำเราก็ไม่เป็นอะไรเลยฮะ
อ่า ครับ อ่า
ก็เราก็โอ้โหหลายปีครับ
ครับ
ก็ก่อนจะได้ไอเนี่ยความเด็ดก็รักดูเขามั่งไปบ่อนก็ไปดูว่า
คือเอางี้
ฮะ
พอเราอ่าไป ซื้อเขามาเลี้ยง
ครับ ครับ
มาเนี่ยตอนนั้นคือว่าจริงจังอย่างหรือว่ายังไม่จริงจัง
ยังไม่จริงจังฮะ
ก็แค่ชอบ
ชอบเจเออ
ชอบเฉยๆอ่าแล้วมาจริงจังที่แบบว่าเริ่มเอามาเลี้ยงเริ่มเอามาเช็ดน้ำจริงจังเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ก็อายุประมาณ สามสิบ
โอ้
ถึงนานผมลูกสาวนานนานฮะ
นานเหมือนกันนะ ก็กลับว่าเว้นไปเกือบสิบปีที่ป๋าหลองจะมาเริ่มจริงจังเลยนะ
ครับครับก็คือแรกเริ่มต้นเรามาก็เราไม่เป็นการน้ำก็ไม่เป็น
อ่า อ่า
เลี้ยงก็ไม่เป็น
ครับ
ใครบอกดีเราก็เลี้ยงไปงงนี่มันไม่เหมือนตั้งใจอ่ะ
อืม ครับ
อ่า แล้วก็เลี้ยงไปแล้วไปหามือน้ำต้องจ้างเขาไปอีกเราไปบ่อนตีบ่อนอ่ะ
ครับ อ๋อตอนนั้นคือจ้างเลย
อ่าต้องจ้างครับ
ไม่ได้ว่าเอ้ยเราทำเอง
ไม่ได้เราไม่เป็นอ่ะเราไม่เป็นครับ
คือถ้าอย่างหลายๆหลายอ่าบางซุ้มเนี่ย
อ่า
อย่างมือน้ำหลายๆคนเนี่ยที่ผมไปถามคืออันนั้นคือพ่อชอบ
อ่า
อ่าอะไรมาคือตามสายเลือดมาแต่ป๋าหลองเนี่ยคือวัยรุ่นยังไม่ได้ชอบ
ตามตามเลือดครับ ไม่ชอบเพราะ
มาชอบตอนที่ว่าที่บอกเริ่มไปเรื่อยๆจนอายุสามสิบที่เมื่อมาเริ่มจริงจัง
อ่าฮะ
อ่าเริ่มจริงจังยังไงครับ
เริ่มจริงจังเราก็มาเริ่มเลี้ยงแล้วก็ดูการเลี้ยงไปไหนก็ถามเขาก่อนอ่ะคนเป็นน่ะ
อ่า อ่า
เราก็ถามเขาเป็นว่าเลี้ยงยังไงยังไง
ครับ
เราก็มา ฝึกเลี้ยงเราก็มาเลี้ยง
อ่า
ก็เลี้ยงมานานฮะก็เลี้ยงไปก็ผิดผิดถูกถูกมันไม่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 ราบรื่น
อ่า ครับ ครับ
เหมือนก่อนฮะ
อ่า
ก็มีพูดง่ายแพ้มากก็ชนะ
<laughs> มากกว่าชนะ
อ่าแพ้แพ้มากชนะอ่า
อ่าครับผม
ครับ มาสำเร็จดีก็ อายุสามสิบฝ่าเยอะครับพอตีพอเริ่มจะไม่ชนะแล้ว
อ่าอ่า เป็นยังไงอ่าครับผม
ก็เริ่มตีชนะแล้วก็ไม่เป็นยังไม่เป็นก็จ้างเขาไปครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไปบ่อนเราก็ศึกษาคนไหนเก่งเราก็ศึกษาดูอ่ะ
ครูพักรักจำ
อ่าคุณพระเราจำอย่างเดียวครับ
ป๋าหลองนี่มีอาจารย์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีว่าเอ้ยอาจารย์สมมติสมัยเด็กๆเราต้องอาจารย์บอกเฮ้ยเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่มี
ครับ ไม่มีฮะ
เราครูพักรักจำคนที่เก่ง
รักจำอ่ะครับ
อะไรยังไงต่อ
ก็ศึกษาเราไปบ่อนเนี้ยเราก็ดูคนไหนที่เราชอบเขาเก่งอ่ะ
อ่ะ ครับ
เราไปนั่งดูเหมือนเราไปนั่งไปเฝ้าไก่อย่างเงี้ย
ครับ
ไปนั่งดูอากาศยังไงยังไงจะทำแผลยังไง
ครับ อืม
อ่าแล้วก็เข้าปากก็ไม่เป็น
อ่า
ก็ไอเนี่ยไม้ไผ่มันมีตาไหม
อ่า
เราก็ตัดไม้มาหัดถาก
ครับ
อ่าถากก็ไม่เป็นก็หลุดอีกเนี่ยก็หัดดานนานก็ไม่เป็นอ่ะ
ครับ อืม
นี่ความกล้าเขาไม่มีก็เพราะเรากลัวกล้าเขาเข้าไปในสนามคนมันเยอะ
อ่า อย่างว่ายังใหม่อยู่อ่าครับ
ยังใหม่ครับ นานแบบโคเลยปี
ครับ
คนจะชินชา ต้องทำใจโล่งๆอ่ะเพราะถ้าเราไปตกใจหรือทำว่ายังไงนึกนิดเดียวก็สั่นได้มือไม้มันสั่นอ่ะ
ครับ สั่นหมดเลยจะแทงผิดแทงถูกพูดง่ายๆอืมแล้วอ่าเริ่มแรกเลยที่แบบพอป๋าหลองเนี่ยได้แบบได้เสียบได้จิ้มเนี่ยทำแผลเนี่ยอ่าเมื่อไหร่
อ่าสั่นฮะ อ่าครับครับฮะฮะ ก็อายุก็มันสามสิบห้าเลยมั้งก็
คือตอนนั้นไม่สั่นแล้ว
ไปไปกับเขาไปพวกอีกทีนึง
อ๋อไปอ่าไปยังไงต่อ
ไปพวกพวกแขกงานเขาเก่ง
ครับ
หรือเขาก็หัดให้เราทำแผล
อืม
เขาเขาเช็ดน้ำเราก็ทำแผล
อืม
ไอ้ใหม่ๆก็ไปกลางพอนานๆแล้วมันจะชินชานะ
ครับ
ความรู้สึกมันจะได้นะ
ได้
อ่าได้แล้ว
เริ่มเริ่มเก๋า
เริ่มได้เริ่มเก่าครับ
อืม
แล้วก็พอทำแผลเป็นแล้วก็มาที่เช็ดน้ำเองนะ
อืม
แล้วก็ตีการไก่ติ
คือตอนนั้นก็ยังเป็นซุ้มของเราอยู่
อ่า
คือคือเราก็เลี้ยงที่ที่บ้านเนี่ยอ่า
มันใช้มั่วหมดนะครับเรื่องที่บ้านฮะเมื่อก่อนไม่ได้ซุ้มหลองชัยฮะ
อ่า อ่าเริ่มแรกเนี่ยใช้ใช้ชื่อซุ้มอะไรครับ
โอ้โหลาดบัวหลวงมั้งโอ้โหหลายซุ้มบอกไม่ถูกอะ
อ่าอะไรลองอ่าอะไรบ้างลาดบัวหลวง
อ่า
แล้วอะไรอีก
ขนตะทาน
ขนสถานโอ้โหแต่ละชื่อ
อ่าเด็กปั๊มโอ้โหก็
หลายซุ้มเลย
หลายซุ้มฮะ
แล้วจนเป็นยังไงมาถึงใช้ฉลองชัยครับ
ก็พอเราพอเริ่มเป็นแล้วเริ่มพอมีฝีมือมาแล้วพอเริ่มเก่งหน่อยๆอ่ะ
ครับ
พี่ก็ตีออกไปวันนั้นตั้งชื่อแล้วครั้งแรกเลยออกไปห้าตัวได้คู่ห้าตัวจำไว้
ครับ โอ้โหครับ
แล้วก็ลงสู้หนองชัย
อืม
แล้วก็ชนะสี่ยกหนึ่งทีนี้ก็ตั้งยาวเลยฮะ
ครับ และไอ้ที่มาของคำไอ้ซุ้มฉลองชัยเนี่ยมันมีชื่อมันมีที่มาที่ไปยังไง
ก็คนเรากับเราคนเลี้ยงนะเขาก็เรียกเขาก็ตั้งบอกชื่อแกก็ดีแล้วชื่อแกพอดีก็ฉลองนะ
อ่า อ๋อ อืมก็คือป๋าหลองเนี่ยชื่อฉลองอยู่แล้ว
อ่า ครับ ครับครับฮะ
ชัยก็เหมือนชัยชนะอืมก็เลยมารวมกัน
อ่าใช่นะฮะฮะ ร่วมกันฮะ
อ่าฉลองชัยเนี่ยกี่ปีแล้วถ้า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 เอาเฉพาะชื่อฉลองชัยเนี่ย
ครับ ก็ประมาณยี่สิบปีแล้วยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
ฮะฮะฮะ
หลังจากที่
ทีนี้เริ่มตีแทงด้วยไง
อืม
พอที่ใช้ชื่อเราก็เริ่มได้คู่เลยก็มีประวัติขึ้นมาเรื่อยดีขึ้นมาเรื่อย
อืม อืม ก็เลยมีชื่อขึ้นมา
อ่ามีชื่อขึ้นมา
ต้องบอกก่อนนะครับหลังจากที่ใช้อ่าซุ้มนู้นซุ้มนี้แล้วก็หลังจากที่ลองผิดลองถูกเลี้ยงไม่เป็นเลี้ยงอะไรมา
ครับ ฮะ
จนมาชื่ออ่าซุ้มอะไรขุนสถานอ่าแล้วก็
อ่า ไอ้นั่นเพชรว่าลาบหลวงเพชรลาบหลวงเนี่ย
อะไรลาดบัวหลวงอะไรต่างๆ โอ้ แล้วกว่าจะมาใช้ฉลองชัยหลังจากนั้นอีกเป็นสิบปีแล้วก็มาใช้ฉลองไปยี่สิบปีต้องบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี
นะฮะ อ่า ครับครับครับ
ตั้งแต่ป๋าหลองเริ่มเลี้ยงมาเนี่ยซุ้มนี้อยู่มาไม่ไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี
ครับครับจริงอ่ะ อ่าฮะ
แล้วอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกเลยไหม
ดั้งเดิมเลยฮะเริ่มอยู่นี่เริ่มแรก
ไม่ว่าจะ ชื่อซุ้มอะไรแล้วแต่
อ่าอยู่ที่นี่ครับตลอดเลยครับ
อยู่ที่นี่มาตลอด อืมนะครับก็อ่าถือว่าประวัติคร่าวๆไม่มีอาจารย์สอน
อ่า อ่า
ไม่มีอะไรแต่อ่าฝึกด้วยตัวเองอะไรตัวเองจน
อ่า ตัวเองครูบาจำเพราะเราสนใจอ่ะ
อืม
มันต้องความสนใจนะเดี๋ยวอ่าพระจำ
ครูพักรักจำไม่มีอาจารย์
ครับ
อาจจะนี้มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับอ่าการคัดไก่เลยอ่าสมมุติว่าอ่าเราเทคนิคของเราที่เราเริ่มเป็นเริ่มอะไรแล้วเริ่มเก่าแล้วแต่นี้อยากจะรู้ว่าถ่ายทอดประสบการณ์คือป๋าหลองมีเทคนิคการคัดไก่เข้าซุ้มยังไงบ้างครับ
ครับครับอ่า ก็คัดไก่นะก็คือไก่เชิงเราเลี้ยงไก่เชิงมานะอ่า
อ่า อ่า คือหลายๆท่านอาจจะรู้อยู่แล้วว่าอ่าฉลองชัยเนี่ยต้นตำรับไก่เชิงอยู่แล้ว
อ่า ครับครับ
สมัยก่อนเนี่ยฉลองชัยรู้เลยว่าเป็นไก่เชิง
อ่า ไก่เชิงนั่นนะ
อ่าเอาไก่เชิงก่อนอย่างแรกเลยป๋าหลองนี่อ่ามีวิธีดูยังไงที่เราจะนำไก่เข้ามาในซุ้มครับ
ก็ดูว่าไก่ตรงเนี้ย มันมองว่ามีอนาคตเปล่ามีอนาคตคือว่าเป็นไก่ชนดีถ้าตีถูก
ครับ ไก่อ่านี่ไก่เชิงนะ
ไก่ชนดีที่ถูกไก่เชิงนะตีถูก
ชนดีตีถูกนี่แยกออกมาเป็นยังไงครับไก่ชนดีตีถูก
ตีเจ็บตีเจ็บ ก็มันชนที่ว่าเข้าสนิทครับมันไก่ที่เข้าสนิทครับ
อืมเขาสนิทก็คือชนชิดมุดมัด
มัดอ่าชนชิดมาอามุดมัดนะเข้าปีกเมื่อก่อนเชิญเชิญตีกันนะ
เข้าปีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า อ่าครับผม
พอไก่เชิญเชิญตีกันก็เข้าปีกมันจะได้เปรียบ
อืมครับ
เพราะมันจะรัดไปเพียงอะเดินกันไปไม่ค่อยไก่สมัยก่อนไม่ค่อยตีเหมือนสมัยนี้
ครับ อืม
ก็ใช้กำลังกัน
ครับ
อ่าใช้กำลังทีนี้เข้าปีกมันก็เมื่อยไปเรื่อยไงแต่อันก็ดีเมื่อย
อืม อ่าอ่า อีกอย่างการป้องกันตัวมันก็ดีด้วยไม่ค่อยเจ็บใช่ไหมครับอ่า
อ่า ขาไม่ค่อยเจ็บแล้วมันก็ละนี่แล้วนี่ก็เมื่อยอ่ะมันก็เราเมื่อยฮะเมื่อย
อืมครับอ่า คือนี่ขั้นแรกที่ดูเลย
ครับ
อ่าเชิงดีตีเจ็บ
อ่า ตีเจ็บแล้วทุบหลังอย่างเงี้ยตีตัวก็วาบอย่างเงี้ยมันตีที่อ่อนอ่ะ
อ่าและ อ่า ครับ อ่าอ่าครับผมคือถ้าเห็นอย่างนี้แล้วปุ๊บ
ตรงนี้มันได้นั่นนะฮะ ก็สนใจแล้วฮะครับเรียนครับ
นำเข้ามาเลี้ยงเลย คือคืออันนี้ส่วนมากจะเป็นยุคนั้นจะเป็นลูกเพาะหรือว่าเราซื้อนำเข้ามาครับ
ก็ตอนนั้นจะเป็นพูดง่ายๆเลยก็จะเป็น จะซื้อนำเข้าฮะ
นำเข้ามาอ่า
นำเข้าก็ไก่หนุ่มอย่างเงี้ยพอเห็นปั้มเที่ยวสองเที่ยว
อ่าครับ อืม
เพราะมันเมื่อก่อนเนี้ยสมัยก่อนเนี้ยที่ปั้มมันเยอะ
อืม
ไม่เหมือนสมัยนี้เมื่อก่อนเนี้ย เดี๋ยวทั้งนู้นกันปั้มวัน จันทร์วันอังคารเนี้ยก็ไปดูกันนะสมัยไก่บ้านเขาปั้มมันเยอะไก่ทีก็สิบคู่ยี่สิบคู่เงี้ย
ครับ อืม ครับอืม
อ่าเราก็แอบไปดูตัวไหนชอบแล้วก็ซื้อฮะ
อืมก็คือพูดง่ายสมัยก่อนต้องบอกเลยถ้าคนเก่าๆจะรู้คืออยุธยาเนี่ยเป็นเมืองไก่เลย
อ่า อ่าไก่ไก่ครับ
อ่าเป็นเมืองไก่บ้านไหนก็จะมีไก่แล้วก็
อ่ามีไก่ครับ
อ่าทางเวิ้งแถวเนี้ยเขาก็จะมีการซ้อมกัน
ห้าซ้อมกัน
ป๋าหลองก็ไปดู
ครับแล้วบางทีก็ที่เราเมายา
อืม
ตีเย็นเย็นเย็นมั่งกินเหล้าก็ตีกันห้าร้อยสามร้อยห้า
อืมก็คัดกันนะพูดง่ายคัดคัดเฉพาะซุ้มๆพวกหมู่กัน
ห้าห้า ขายไก่กัน อ่าหมดกันนะ
นะครับก็พอเจอตัวไหนชอบพอตัวพอตัวไหนเข้าตาคือหมายถึงโอ้ไอ้นี่เชิงดีตีเจ็บ
บอลใหญ่มีน้อย อ่าตีเจ็บทุบหลังเนี้ยฮ่า
เราเอามาก่อนเลย ซื้อเลยทาบทามเลย
ถ้าถามอะ
อืมแล้วไก่ที่เริ่มเอามาเข้าเนี่ยมันต้องประมาณสักกี่เดือนครับเอาลอง
ไก่เนี่ยมันไม่แน่บางทีก็แปดเดือนมันเป็นลูกหนุ่มลูกถ่ายฮะถ้าลูกถ่ายก็สิบกว่าเดือนแต่ส่วนมากก็เล่นไก่หนุ่มฮะผมชอบไก่หนุ่ม
อืม นะ เอาตั้งแต่ไก่หนุ่มเลย
ครับ
ว่าเราเริ่มเริ่มมาเนี่ยเริ่มเอามาเนี่ยประมาณกี่เดือน
ก็ประมาณถึงแปดเดือนสิบเดือนอ่ะ
แปดเดือนถึงสิบเดือนพอเราดูแล้วว่าไอเนี่ย
ครับ
ไอแดงเนี่ย
อ่ามีแบบ
มันเข้าปีก
ครับ
ชนดีตีเจ็บ
อ่าอ่าฮะ
เราก็ไม่ว่าจะเพาะเองหรือว่าจะซื้อมาเราเข้าซุ้มเลย
อ่าฮะ ข้าวต้มฮะ
แล้ววิธีการกล่อมขั้นแรกเลยทำยังไงครับ
ก็เราก็กาดน้ำเฉยๆไม่ได้ทำอะไรมากอะกาดน้ำเป็นสุ่มธรรมดา
อืม ได้
เราก็เลี้ยงปกติไปก่อนก็ออกกำลังหน่อยๆอ่ะเพราะไก่มันยังอ่อนนะ
อืม ครับ
อ่าเราต้องฝึกซ้อมให้มันออกกำลัง
ทำทำยังไงบ้างออกกำลังกายของปลาหลองสำหรับไก่หนุ่มที่นำมาเข้าซุ้มเนี่ยครับ
ครับผมก็มาเช็ดน้ำแล้วก็ปล่อยแล้วปล่อยวิ่งสุ่มธรรมดา
เช็ดน้ำ เช็ดน้ำวิ่งสุ่มเนี่ยเช็ดน้ำตอนเช้า
อ่า ตอนเช้าครับ
แล้วก็วิ่งสุ่มกี่
ตอนเช้าตอนเช้านั่นเอง
กี่นาทีครับ
ก็ประมาณสักห้าหกนาทีนะผมมาเล่นใหม่ๆแรกๆฮะ
แรกๆเลย อ๋อคืออ่าวิ่งสุ่มก่อนหรือเช็ดน้ำก่อนวิ่งสุ่มก่อน
วิ่งสุ่มก่อนแล้วมาเช็ดน้ำ
อ่าวิ่งสุ่มสักห้าหกนาที
ครับ
พอเสร็จก็มาเช็ดน้ำ
เช็ดน้ำเช็ดน้ำเสร็จก็ปล่อยวิ่งแป๊บนึง
อืมอ๋อปล่อยวิ่งอีกวิ่งอีก
พอไก่ก็ พอไก่มันได้นี่ไงพอไก่พอเช็ดน้ำมันได้ไม่สึไม่หงอยไม่อะไรมันได้คึกคืนไงได้ห้าวฮ่าฮะ
อ่าครับ อืม แล้วก็พอปล่อยวิ่งอีกหน่อยก็คือเอาไปกาดแดด
อากาศแดดครับ
ครับกาดแดดเสร็จก็ทำอะไรต่อไหม
ก็อากาศแดดหอบเข้าก็เข้าร่มแล้วก็แยงคอเข้าลงกินน้ำ
ครับ
พักปกติหาที่ล้าปล่อยให้หน่อย
แค่นั้นเลยสำหรับไก่หนุ่ม
แค่นั้นฮะ ไก่หนุ่มครับ
ทำอย่างนี้กี่วันครับ
ก็ทำไปเรื่อยอะพอได้กำหนดสิบวันหรือสิบกว่าวันเนี้ยก็วัดมาก็ไปวางครับไปปั้ม
อ่า อ่า ครับ ค่อยปั้ม
ปั้มฮะ
อ๋อคือเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงตามเนี่ยคืออ่าวิ่งสุ่มเช็ดน้ำเช็ดน้ำเสร็จสักสิบวัน
อ่าฮะ อ่า
สิบวันแล้วก็ค่อยค่อยไปปั้มเลยไม่มีนวมใช่ไหมปั้มเลยสักสิบวันปั้มเนี่ยปั้มนี่กี่กี่นาทีกี่ยกครับ
ไปปั้ม นะครับ ไม่มีนวมปั้มเลยผมไม่นวมเพราะผมไม่ปั้มนวม ก็ถ้าวางมาสักสามสี่อันนี้ผมก็ปั้มเป็น อันสองอันนะดูสู้ไม่ได้ก็ได้ไม่ได้เงี้ย
อืม
ถ้าสู้ได้แล้วก็ปั้มสองอันถ้าสู้ไม่ได้แล้วก็จับก่อนสักอันฝ่าๆเงี้ยให้พอได้เจ็บมั้งอ่า
อืม อืมพอพอหลังจากนั้นพอมันเริ่มเริ่มว่าอ่าได้เจ็บแล้วได้ปั้มมาแล้วแล้วทำยังไงต่อพอปั้มเสร็จ
ครับ ก็มาหยุดวันหนึ่งแล้วก็พอรู้อีกวันแล้วก็มาเช็ดน้ำต่อ
เช็ดน้ำต่อเลย
เช็ดน้ำต่อ
อืม
แล้วก็ยังไม่ลงขมิ้นนะรอสักสี่ห้าวันให้แผลมันจะร่อนกัน
ครับ
แล้วค่อยลงขมิ้นพอไปลงเลยเราเช็ดไม่ได้ถูไม่ลงหมด
อ๋อคือคือครั้งครั้งพอเริ่มปั้มเราเช็คแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันผ่านแล้ว
ครับครับ
เราก็เริ่มค่อยมาเช็ดลงขมิ้น
อ่าฮะ
จะไม่ลงก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ลงก่อนฮะก็ดูให้มันผ่านผ่านแล้ว
อืมเพราะว่าสมัยเนี้ยบางคนมาถึงจับจากฝูงปุ๊บลงขมิ้นเพื่อให้เช็ดน้ำง่ายแต่ป๋าหลองไม่ใช่
อ่าไม่ อ่าฮะฮะ ยังไม่ใช่
คือให้มันผ่านก่อน
ผ่านผ่านก่อนนะ
แล้วก็พอปั้มดูครั้งนี้เริ่มดีให้แผลเริ่มดีก็มาลงขมิ้น
ลงขมิ้นครับ
ลงขมิ้นแล้วยังไงต่อ
ลงขมิ้นแล้วก็ยังไม่กินยาอะไรนะนะก็ก็มียาจำท้องอ่ะทำเองเนี้ยสมุนไพรอ่ะ
อ่ะ อ่ะ ครับ
อ่าก็กินมั่งปกติ
อืม
วันละก้อนก้อน
ครับและอีกนานไหมกว่าจะไปซ้อมอีกอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ก็ประมาณสิบสิบกว่าวันดูแผลหาย
แล้วก็เลี้ยงเหมือนเดิม
เรื่องเหมือนเดิมฮะ
ยังไม่ได้ออกกำลังกายอะไรรุนแรง
ยังไม่กำลังยังยังยังครับ
ก็เช็ดน้ำอ่ะวิ่งสุ่มเช็ดน้ำพอเสร็จก็อ่าไปอีกสิบวันก็ไปลงนวมไอ้ยไปไปซ้อมซ้อมกี่อันนะครับอันนี้
ครับ อ่า ซ้อมฮะ เทซ้อมไปฮะก็แล้วแต่ไก่คู่ต่อสู้ของเราเงี้ย
อืม
ถ้าเราซ้อมมันเบียดก็สองอันเต็ม
อ๋อเอาเลยสองอันแล้วอืมครับ
อ่าสองอันแล้วเริ่มสองอันแล้ว อ่า
พอหลังจากที่ซ้อมสองอันเสร็จแล้วเรายังไงต่อ
พอนั่นก็กลับมาก็ มาติดกระเบื้อง
ติดกระเบื้องนี่ติดเลยหรือว่าหรือว่าต้องรอให้แผลมันหายก่อน
ก็ ก็ถ้าถ้า ถ้าเราไปวางเนี่ยบางที่ก็ไม่มีกระเบื้องให้ไม่ติดก็กลับมาบ้านแล้วก็มาติดกระเบื้อง
อืม อ๋อติดได้อยู่นะวันนั้นยังติดได้อยู่ใช่ไหมครับอืม
อ่ามาติดกระเบื้อง อ่าเอาได้ครับได้ฮะแล้วก็ติดไอ้นั่นอ่อนๆแล้วไม่ได้ติดแก่เนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่าอ่อนๆแล้วพอติดต่อก็เราก็
พอติดแล้วยังไงต่อครับป๋าลอง
พอติดมาเสร็จก็ปล่อยธรรมชาติก็มาขังส้มแล้วก็ปล่อยแล้วเนี่ยหยุดวันนึงแล้วพออีกวันแล้วก็มาเช็ดน้ำพอหยุดวันแล้วเช็ดน้ำต่อ
อืม เริ่มใช้น้ำเลย อ่าใช้น้ำต่อก็เทินทำแบบเดิม
ก็เช็ดต่อครับ ทำแบบเดิมแล้วก็ลงขมิ้นมั้งนี่ก็เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วถูกใจแล้ว
ตอนนี้เริ่มลงแล้วอ่าอ่าตอนนี้เริ่ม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 ถูกใจแล้วตัวนี้นะ
อ่า อ่า
ลงขมิ้น
อ่า
ลงขมิ้นนี่ลงทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลยก็ลงทั้งตัวนี่ประมาณสักเที่ยวสองเที่ยวพอเพราะว่าให้ขนมันเช็ดน้ำง่ายไง
ทั้งตัว อืม อ๋อที่ลง
แต่ตัวเติม
สาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยครับอ่าเด็กๆรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ป่ะลองการลงขมิ้นเนี่ยมันลงเพื่ออะไร
ลงอ่ะเขาก็ลงว่าตัวเนื้อไม่ดีฮะเพราะมันจะรัดดีนะมันตัวเนื้อมันจะก้านมันจะหนาขึ้นฮะ
เออ อืมขมิ้นอ่าขมิ้นกับปูนเนี่ยนะ
นะ อ่าเขาไม่กระปูนครับ
คือลงเพื่อให้เนื้อตัวมันมันก้านมันดีและที่สำคัญมันต้องให้อ่ามันกัดน้ำง่ายด้วยใช่ไหม
ดีฮะอ่าใช่ฮะฮะ ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มาตอนพอขาดนั้นลงก็สองเที่ยวแล้วก็
อ่า
นี่ก็ทาตามตัวเดียวตามเนื้ออย่างเดียว
ไม่ไม่ลงทั้งตัวแล้ว
ไม่ลงตัวแล้ว
ทาแค่วงวงแดงวงเนื้อของมันอืม
เว้ยวงนะวงเนื้อมันนะวงเนื้อมัน
อ่าพอพอเริ่มอ่า ลงขมิ้นเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับพอลงขมิ้นหลังจากที่บอกว่ามันผ่านแล้วพอลงขมิ้นเสร็จแล้วแล้วป๋าหลองทำยังไงต่อ
ครับ อ่า ก็มาผมก็มาการนั่งก็ปกติเงี้ยแล้วก็ไปกาดแดดก็ธรรมดาเงี้ยนะยัง
อ่า ก็ยังก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำอะไรนั้น อ่าวิ่งตรงเดียวนี่ก็กำหนดก็ทีนี้ก็
อืม
วางพอแล้วได้ที่แล้ว
อ่า
จากกาดสักสิบวันออกก็เริ่มแล้ว
อ่าเริ่มยังไงครับ
เริ่มมาเช็ดน้ำ
อ่า
แล้วก็เริ่มล่อ
อ๋อคือหลักๆเห็นไหมครับที่ผมเคยบอกไก่เชิงเนี่ยมันต้องเน้นล่อใช่ไหมป๋าหลอง
อ๋อ อ่า แล้วนี่ล่อครับอ่า
อืม
เพื่อให้มันบิดตัวเอี้ยวตัวนี่มันคล่องแคล่วไงอ่าคล่องแคล่ว
อืมอ่าเริ่มล่อตั้งแต่พอเริ่มว่าใช่แล้วเริ่มล่อยังไงครับ
อ่า ก็ล่อล่อก็จับล่อก็ประมาณสักสิบสิบกว่าวันกะประมาณไม่เกินสิบเอ็ดวันสิบสองวัน
กี่วัน ล่อนี่กี่นาทีครับต่อต่อการล่อเนี่ย
บางคนเขาล่อน้ำล่อไม่เหมือนกันครับแล้วแต่สูตรใครสูตรเขาผม
อ่า อ่าเอาสูตรป๋าหลองเลยอ่าวันนี้ขอเปิดเลย
ผมก็ล่อล่อประมาณไม่เกินห้านาที
แค่ห้านาทีอืมก็ล่อซ้ายขวาบิดไปบิดมาอ่าอ่า
ห้านาทีฮะ เพราะ ซ้ายขวาเบียดไปมาวนฮะฮะขึ้นลง
กี่ห้านาทีเนี่ยกี่วันครับ
ก็ประมาณสิบสิบกว่าวัน
สิบกว่าวัน
ถึงไม่ไม่ไม่เกินสิบเอ็ดวันฮะ
อ่า
แล้วก็ออกชน
นี่คือ
ก่อนชนหยุดสองวัน
คือชนเนี่ยหมายความว่าอ่าไปติดแพ็คก่อนหรือว่าไปไปสนามแล้ว
ชนบอลนะ อ่า ตีน้อยกันพันสองพันอย่างเงี้ยพัน
อ๋อก็คือพูดง่ายไปไปคัดแข็งอ่าคัดแข็งแล้วอ่าคือก็จะล่อแค่ประมาณนี้
อ่าขัดแข็งฮะ ครับ อ่า
นะครับนะพอพอไปคัดสักสามอันนะครับอ่าเสร็จแล้วก็อ่าหลังจากนั้น
อ่า ก็
เริ่มยังไงต่อ
ก็แล้วนำมาตัวนี้ที่มองก็ดีแล้ว
อ่า
ก็พักแผลหาย
ครับ
สองอาทิตย์แผลหายก็เลยถ่ายยา
ครับ อ่า
ถ่ายยาแล้วก็มาฉะฉะแล้วก็เลี้ยงต่อออกอีก
คือต่อเนื่องไปเลย
อ่าต่อเนื่องไปเลยครับ
ต่อเนื่องไปเลยนะครับก็คือนี่นี่ผมพูดตั้งแต่ไก่จับจับมาใหม่เลยนะ
อ่า อ่าฮะ
ในตามนิคอร์สตามไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมตามไปเรื่อยๆคือพอชอบแล้วนะครับพอลงขมิ้นเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า อ่า
กลับมาเสร็จพอเริ่มแผลหาย
อ่า
ถ่ายยา
อ่าถ่ายยา
ถ่ายยาเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ
ฉะฉะต่อมาวางมาฉะสักอัน
พอถ่ายยาเสร็จต้องเลี้ยงก่อนไหม
ฉะทั่วต่อทั่ว ก็ประมาณสักสามที่วัน
สามสี่วันฉะเลย
อ่าฉะเลยฮะ
ไม่ไม่รอแผลหายเหรอที่เราไปตีมา
อ่าแผลหายแล้วไงเอาแผลหายแล้วแผลอ่า
อ๋อหมายถึงว่าไปอ่าไปแข่งขันมาเนี่ยไปปั้มมาเนี่ยอ่าสามยกอ่า
ครับ ฮะ สามยกสามยกตอนนี้แผลเยอะสักอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
เราดูแผลร่อนดีแล้วก็ถ่ายยาถ่ายยาก็อยู่สักสี่ห้าวันแล้วแล้วก็มาฉะ
อ่า อืม ครับ แสดงว่าตั้งแต่ไปไล่มาเนี่ยมันพักกี่กี่วัน มาลองพักเจ็ดวัน
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรเลยหรือว่าเช็ดน้ำมันพักเนี่ยถ้าบนแผลเยอะเนี่ย
แต่แผลเยอะไม่ทำอะไรเลยกินข้าวอย่างเดียว
กี่วันเจ็ดวันเลย
ก็บางตัวก็ห้าวันแต่แต่สูงสุดไม่เกินเจ็ดวัน
ห้าวัน อ่าพอพอพอแผลเริ่มร่อนแผลเริ่มร่อนแล้วปุ๊บ
อ่าห้าวันก็เจ็ด อ่า แล้วก็เช็ดน้ำแล้ว
เลสเช็ดน้ำ
อ่าฮะ
ที่พูดเนี่ยห้าวันเนี่ยที่หลังจากแข่งขันมาไม่
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
อยู่กับทรายอยู่กับดินไปเลย
หน้าธรรมชาติครับ
แล้วก็ไม่เช็ดน้ำด้วยให้กินข้าวอย่างเดียว
ไม่ใช่น้ำ ครับเพราะเพราะเนี่ยมันมันเกี่ยวกับงี้ไง
ครับ
พอไก่นี่เนื้อมันหยาบเนื้อมันห่างพอเราไปชนะมาโอ้โหดีใจชนะมาช้าพอดีเช็ดน้ำ
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
ลงดีที่น้ำมันซึมเข้าร่างกายมันเป็นไข้ตายได้อ๋อมันไข้ตายนะ
อ๋อนี่นี่นี่นะครับเทคนิคต้องบอกเลยเทคนิค
อ่าฮะ
เก่าเทคนิคเก่าๆนะครับที่บอกว่าอ่าบางคนไม่รู้อ่าถ้าอย่างเป็นรุ่นใหม่อ่ะโอ้
ครับอ่า อ่า เอาดีใจอ่า
อ่าเพื่อรีบเอาต่อแต่ไม่ใช่
ชนะวันนี้เนี่ยอ่าต่อฮะ ไม่ใช่ครับ
คือปั้มมาบางทีเราไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อมันอะไรขนาดไหน
อ่า อ่า
บางทีเป็นไข้ใน
เป็นไข้ในฮะไม่ได้ไม่รู้ฮะ
เราไม่รู้ เราก็ พักเลยถ้าแผลเยอะเราก็ปล่อยปล่อยเลยใช่ไหมไม่
พักก่อน ปล่อยปล่อยก็ขังส่งให้กินข้าวทำปกติ
ไม่ไม่เช็ดน้ำไม่อะไรเลยพักอ่ะพอแผลปล่อยสักห้าวันแผลเริ่มร่อนเริ่มอะไรทำไงต่อครับ
ไม่ละ ครับ อ่า ก็มาเช็ดน้ำต่อฮะ
อ่าเช็ดเลยเช็ดได้กี่วัน
ทำแบบเดิมเนี่ย ก็เช็ดได้ประมาณสัก ไม่แน่ดูแผลไก่ถ้าไม่มากก็ประมาณสักเช็ดไปสักเจ็ดวันถ้ามากกว่านั้นก็สิบวันสิบกว่าวัน
อ่า อ่า เช็ดเนี่ยหมายความว่าเช็ดอย่างเดียวกาดแดดแล้วก็ไม่ไม่ยังไม่ออกกำลังกายใช่ไหมป๋าหลอง
ก็แดด ยังยังยังครับยังครับ
อ่าเช็ดน้ำ
ก็ปกติอ่าเช็ดน้ำ
อ่าเช็ดน้ำอ่าเจ็ดวันสมมุติเจ็ดวันเสร็จทำไงต่อ
ครับ อ่า ก็ถ้าเราตีมาแล้วนะชนะมาเงี้ย
อ่า
แล้วก็พอจะถ่ายยาแล้วพอได้สัก
อ๋อ
จากวันตีมาประมาณสักสิบวันเนี่ย
อ่า
จะถ่ายยา
ครับอืม
อ่า จะถ่ายยา
เริ่มเริ่มที่บอกว่าอ่าเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับก็คือตีมาเสร็จนะครับมามาถ้าแผลเยอะก็คือพักมาห้าวัน
ฮะ ครับ อาหวานฮะทิศหนึ่งฮะ
พอเริ่มร่อนเริ่มอะไรเราก็มาเริ่มเช็ดน้ำ
ครับ
พอเริ่มเช็ดน้ำหลังจากไอ้วันที่เริ่มเช็ดน้ำเนี่ยอีกเจ็ดวัน
อ่า
ถูกไหมฮะ
อ่าเจ็บวันก็จะจะ
อีกเจ็ดวันเพื่อถ่ายยา
อ่าถ่ายยา
อ่าพอถ่ายยาเสร็จแล้วไปยังไงต่อ
แล้วก็มาฉะใหม่ก็มาฉะใหม่ฉะมาว่าเสียแก่เหมือนเก่าแล้วก็เลี้ยงออกเลย
อืมฉะนี่ประมาณ
ประมาณสักยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
ครับยี่สิบนาที
ฉะก็ดูว่าชั้นเชิงมัน
เหมือนเดิมไหมอ่าเหมือนเดิมไหมมันจะไม่ปกติผิดเพราะตรงไหนมั้งเนี่ยอ่า
อ่า อืมนี่นี่คือคือจะดูว่าอ่าแผลเหมือนเดิมไหมถ้าดีเหมือนเดิมและยังไงต่อ
ครับ อ่า ก็พอฉะเสร็จดีเหมือนเดิมแล้วก็เลี้ยงต่อออกหาคู่ได้เลย
เลี้ยงต่อ
อ่า
อ่ะพูดง่ายๆพอสมมติยกตัวอย่างตัวนี้เป็นคือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะ รู้นะครับว่าฉลองชัยนะครับยุคนั้นก็คือเจ้ามณีแดง
ครับแบบเดียว
เอาอย่างนี้เอาแบบคอร์สเลี้ยงมณีแดงสมมติไอ้ตัวที่เราพูดมาเนี่ยเรื่องราวที่เราพูดมาเนี่ยคือมณีแดงแต่อันนี้มันพร้อมแล้ว
ครับ ครับ อ่า
มันพร้อม ที่จะไป
ชนอะ
ชนละจริงจังละ
ครับ อ่า
อ่าเมื่อกี้ที่เราพูดเนี่ยคือแค่ปั้ม
อ่า
ปั้มแล้วก็ไล่แข็งจนมันแข็งแล้วอ่าถ่ายยาเรียบร้อยที่ฉะเรียบร้อยแล้ว
อ่า ครับครับ
พอฉะเนี่ยคอร์สฉะเนี่ยตั้งแต่ที่ไปสู่แข่งขันแรงๆเนี่ย
ครับ
เริ่มยังไงป๋าหลอง
ก็เลี้ยงแบบเดียวแบบเดียวกันนะ
อ่า
ทีนี้บางคนมันเลี้ยงไม่เหมือนกัน
อ่า
บางคนเนี่ยผมมือนำใครเว้งดีไม่ดีไม่ว่าใครหรอก
อ่า
ทุกคนอยากเลี้ยงให้ดีอย่างนั้นต้องการชนะ
ครับมีเทคนิคของแต่ละคนอ่า
อ่าเท่าที่กับคน
เอา
ทีนี้ว่าบางคนเนี่ยมือใหม่
ครับ
ก็เลี้ยงเนี่ยอย่างเราเลี้ยงปกติเนี่ยว่าดีแล้วแต่เลี้ยงให้ดียิ่งขึ้นน่ะก็เคี่ยวแดดหน่อยแล้วก็รออะไรให้หนักก็เก้าหน่อย
อ่า ครับ อ่าทีนี้เอาแบบ
อ่า
ขอติวเข้มเลย
ครับ
อ่าเป็นเป็นยังไงอ่าเป็นยังไงอ่าเริ่มแรกเลย
ทีนี้ว่าเรา ครับเราถ้าเลี้ยงไปก็ปกติเราเลี้ยงไก่บินดียังไงเราก็เลี้ยงอย่างนั้น
ครับ
แล้วถ้าเราไปเคี่ยมไปบางทีไก่มันไม่เหมือนกันที่เราทำมากไป
อืม
ออกไปบ่อนทีมันไม่ตีไก่ไม่ตีปกติฮะ
มันตึงมันเมื่อยมันนะนะอื
มันเตยเมื่อยมันฮะเพราะมันมันมันไม่ไม่เหมือนสภาพเดิมอ่ะ
ม ครับ
ฮะ
อ่า
คือไก่นี่คือแนะนำอย่างหนึ่งเราเลี้ยงสูตรไหนดีแล้วก็เลี้ยงสูตรนั้นไปเนี่ย
อืมแล้ว
จำไว้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปต่อเนื่องไม่ต้องเชื่อใครว่าเราเลี้ยงเราบินดีแล้วก็เลี้ยงเราสูตรเราเนี้ย
ครับ แล้วอย่างสูตรป๋าหลองบอกอ่ะอ่า
ครับ
อ่าที่เริ่มเลี้ยงเนี่ยก็คือพอมาเริ่มคอร์สเนี่ยก็คือล่อห้านาที
อ่า
วิ่งสุ่มด้วยไหม
ก็พอล่อเสร็จแล้วก็แกะโน่นแล้วก็มีคัตเพนนวดตามกล้ามขาอุ้งนิ้วหน่อยเพราะการมันเคล็ดย่อมไม่บอกเราเนี่ยไม่รู้ไงฮะ
อ่าอ่าอ่าแล้ว ครับอ่าใช่ใช่ใช่อ่า
แล้วแล้วก็พอนวดเสร็จแล้วก็ปล่อยวิ่งตัวแป๊บ
อ๋อปล่อยวิ่งสุ่มแล้วก็กัดแดด
อ่าอ่า คล้ายๆไม่ได้เดินดูไก่การเดินการเหินว่ามันปกติไหมฮะฮะ
อ่า ครับแล้วก็เช็ดน้ำกัดแดดเหมือนเดิม
การนั่งตามเดิมนะ
แล้วทำคอร์สแบบติวเข้มเนี่ยป๋าหลองเลี้ยงสิบสี่วันหรือยี่สิบเอ็ดวันครับ
ผมเลี้ยงสิบสี่วันฮะ
สิบสี่วัน
อ่าสิบสี่วันชน
อ่าสิบสี่พร้อมวันชนวันแข่งขันเลย
เราเลี้ยงมาวันชน สิบสี่สิบสามวันวันแข่งขันอ่า
อ่าเป็นยังไงเริ่มตั้งแต่วันแรกแข่งขันเลยที่เราเลี้ยงเนี่ยอ่ะ
ก็ ก็เลี้ยงมาก็ผมก็ล่อปกติไงครับ
ล่อกี่นาทีครับ
ล่อมันไม่ประมาณไม่เกินห้าทีผมเลี้ยงมางั้นมาตลอดนะที่ผมตีมา
เอาง่ายๆเช้าวันเริ่มตั้งคอร์สเลย
อ่า
ตื่นมาเปิดมุ้ง
เปิดมุ้ง
ทำอะไรต่อครับ
ก็เปิดมุ้งครับทำอะไรเราก็พันก้อยพันอะไรไงคือว่าควบคุมว่าการ
อ่า อันนี้ถือว่าละเอียดนะ
อ่าฮะ
พันก้อยพันอะไรเพื่อไม่ให้
อ่า พันตอมันมันอ่าฮะฮะ
มันหักมันอะไรโค่นอ่าอ่ะพอพันก้อยพันอะไรเสร็จทำไงต่ออ่ะลอง
ครับ ก็ในนี้ก็จับไก่ก็มาล่อ
ล่อเลย
ล่อเลยฮะ
ประมาณกี่นาทีครับ
ไม่เกินห้านาทีครับ
อ่ะ
อ่า
คนอื่นเนี่ย อาจจะล่อเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีใช่ไหมครับแต่สูตรป๋าหลองเนี่ยห้านาทีพอล่อเสร็จแล้วยังไงต่อ
อ่าก็ อ่าทีทีทีครับครับ ฮะ ล่อเสร็จแล้วก็มาก็มาแกะผ้าพันตอแกะที่
ครับ
ไอ้นั่นพันก้อยออกก็แล้วก็ทาคาตเพน
อ่า ครับ อ่า
นวดตามกล้ามคอขาอะไร
นวดก่อนเลยอ่าครับ
นวดนะ เพราะไอ้พวกนี้มันจะช่วยได้เยอะ
อ่า
อ่าเพราะไก่เราไปล่อทีมันมันมันไปแพงตรงไหนเราไม่รู้ฮะฮะ
ครับครับอ่าอ่า
บางทีเสียไก่อะแต่พวกเราแพกเนี้ยเราโน่นนะ
ใช่ใช่เพราะเราไม่รู้ข้างในมัน
ครับมันบอกเราไม่ได้อะ
เรารู้แต่ข้างนอกครับผมอ่าพอล่อเสร็จแล้วก็แกะเขาอ่านวดเขาเพนเสร็จแกะก้อยแกะอะไรเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
ครับครับฮะ นวดเพนนะผมก็มาขังสุ่มแป๊บหนึ่งแล้วก็พอมันหายหอบดีเงี้ยมันต้องหอบหน่อย
อ่า
พอหายหอบพักก็ไม่เกินห้านาทีแล้วปล่อยวิ่งสุ่มปกติแล้วก็จะ
วิ่งสุ่มกี่นาทีครับ
วิ่งสุ่มมาแล้วแต่ไก่ก็ไม่เกินห้านาทีผมวิ่งไม่นานนะ
ไม่เกินห้านาที
เพราะไก่วิ่งแค่แป๊บเดียว
อ่าอ่า
บางตัวก็วิ่งมากถ้าไก่หนุ่มๆเนี่ยบางตัววิ่งมากพอวิ่งมากๆแล้วขานถ้าอ่อน
อืมมันเหมือนกล้ามเนื้อมันฉีกนะอ่าครับผม
บางเดิมเรากล้ามเนื้อฉีกฮะแต่ นี่พูดถึงไก่หนุ่มนะอ่าฮะไก่หนุ่มมันพยายามย้ายเกินห้าทีเลย
อ่าครับไก่หนุ่มอ่าอ่า อืม
เพราะบางตัวนี่ไม่รู้เรื่องอ่ะวิ่งกับพืชวิ่งอ่า
อ่า ครับอืมแต่ถ้าเป็นไก่ที่เก่าแล้วเนี่ย
มันจะรู้พอเมื่อยมันจะหยุด
อ่า อ๋อนี่นี่นี่
พอเหนื่อยจะหยุดเองหยุดเองธรรมชาติอ่า
นี่หมายถึงนะครับก็คือถ้าเป็นไก่ที่อายุดีแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
คือปล่อยวิ่งไปเลย
อ่า
เดี๋ยวพอเมื่อยมันหยุดเองอ่าแล้วก็คือค่อยจับมาแต่ถ้าเป็นไก่หนุ่มเนี่ย
หยุดเองหยุดเองอ่า อ่าใครจับมา อ่า
ที่มันเริ่มแข็งเริ่มแข็งเนี่ยอ่าไม่เกินห้านาทีพออ่า
โมโหอ่ะ อ่า เออเออทีพอ
คือล่อล่อก็ไม่เกินห้านาทีพอล่อเสร็จแล้วก็ไปวิ่งสุ่มแกะนวดเสร็จ
อ่าครับ อ่า อ่า
อ่าพันก้อยออกเสร็จ
อ่า
แล้วก็ไปวิ่งสุ่มวิ่งสุ่มอีกสักประมาณห้านาทีแต่ถ้าถ้าไก่ที่พอมีอายุก็ยันมันหยุดอ่าพอหยุดเสร็จอ่าเริ่มยังไงต่อ
อ่าไปตรง ห้าที ปล่อยปล่อยอ่าหยุด อ่า อ่าก็มาเช็ดน้ำมาเช็ดน้ำเลยฮะ
ก็เช็ดน้ำเลยอ่าเช็ดน้ำเช็ดน้ำเสร็จแล้วก็กินยาบำรุงอะไรอย่างดี
ครับ อ่าเช็ดน้ำก็กินกินยาบำรุงก่อน
อ่า
แล้วก็มาเช็ดน้ำเช็ดน้ำเสร็จก็ออกมาผึ่งแดดกินข้าว
อ่า อ๋อกึ่งแดดกินข้าวเลย
อ่า ครับครับ
ทำอย่างเงี้ย อ่าทุกวันไหมครับ
ทุกวันฮะ
อ่าพอวันแรกเนี่ยทำอย่างนี้จบแล้วรอบบ่ายเรามีทำไหม
อ่า พอเมื่อก่อนก็มีเลี้ยงรอบบ่ายที่แดดมันไม่เสมอกันบางตัวก็แดดร้อนผมไม่ทำเราเลี้ยงไก่มื้อเดียวฮะ
อ่า อ่า มื้อเดียวเลย
มื้อเดียวครับตอนนี้ไม่เลี้ยงเราเนาะ
อ๋อเพราะว่าบางซุ้มเนี่ยเขามีเช้าบ่ายแต่ป๋าหลองปัจจุบันเนี่ยคือเลี้ยงเช้าอย่างเดียวที่พูดนี่คือมื้อเช้านะครับเช้าอ่า
ครับ ครับ ข้าวเช้าอ่า
แล้วพอช่วงบ่ายทำอะไรบ้างครับ
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายประมาณสัก สี่โมงเย็นก็
อ่า
วิ่งสุ่ม
อืม
วิ่งสุ่มบ่อยตั้งห้าทีสิบนาทีแล้วไก่ไก่นั่นไป
ครับ
ดูไก่อ่ะ
อ่า
อ่าดูกำลังไก่
แต่ไม่มีล่อแล้วช่วงบ่ายอ่า
ไม่มีแล้วไม่มีไม่มีไม่มีฮะ
วิ่งสุ่มเสร็จแล้วก็เช็ดน้ำ
ฉันไม่เช็ด
อ๋อนี่ไม่เช็ดเขาเรียกวิ่งแห้งเลย
ไม่เช็ดไม่เช็ดเพราะเพราะวิ่งแห้งเพราะเพราะสามผมกาดมือเดียวไงครับเมื่อก่อนผมกาดสองมือเหมือนกัน
อ่า อืม ครับ
กาดสองมือนี้แดดบางวันมันไม่เหมือนกันนี่มีแดดแก่แดดอ่อน
อืม ครับ
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนมามื้อเดียวเลยอ่า
เปลี่ยนมาเลี้ยงมือเดียวแล้วผมเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงจานน้ำเนี่ยผมเลี้ยงสุดน้ำตะไคร้อย่างเดียวนะ เห็นน้ำขยะ
อ๋อป๋าหลองจะมีส่วนผสมของตะไคร้
ตะไคร้อย่างเดียวบี้ขยี้
บี้เลยอืมน้ำตะไคร้อ่ะ
น้ำตะไคร้อย่างเดียวพอไป
มันช่วยอะไรป๋าหลอง
มันก็ช่วยเนื้อตัวแล้วก็มันตะไคร้มันก็
เหมือนคลายตัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
คลายตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูลูกไก่เล็กๆก็ดิ
อ่า
บางคนคนคนแก่ก็ต้องสู่โบราณมั้ง
อ่า อ่าอ่าครับ
เขาก็เสียตะไคร้พันขามันก็หายอ่ะมันจะแก้
อืมการขาอ่อนอ๋ออืมอืมอืม
การขาอ่อนการอะไรอะไรได้อ่ะ อ่า
ครับ
แล้วไปเลี้ยงน้ำร้อนน้ำต้มก็มีน้ำไผ่อะไรอะไรก็ผมก็เลี้ยงมาทุกอย่าง
ครับ อ่า ครับ
ไม่ได้ผลพอมันเลี้ยงน้ำร้อน พอเลี้ยงได้กำหนดวันนี้ในต่างว่าได้ออกสิบวันออกนะ
ครับครับ
ถ้าไม่ได้คู่หรืออะไรไม่ตีนะที่ตัวมันจะตึงแข็ง
อ
เอาเนื้อมาดีแล้วเพิ่งที่จะ
ืมครับ
พอนานๆเลี้ยงนานๆไปแล้วจะถอยลงตะพืช
อืมเผื่อมันเหมือนเหมือนมันมัน
ตัวเนื้อ มันอาบน้ำร้อนน่ะแบบคนเราอะอาบน้ำอุ่นอะอ่าอ่า
เหมือนมันก้านมันไอ้นี่ไวอะครับมาขนเขินมันไอ้นี่หมดใช่ไหมครับโทรมเร็ว
อ่า โทรมเร็วแล้วไก่ก็ร่างกายก็โทรมเร็ว
อืม อืม
แล้วถ้าเลี้ยงน้ำเย็นเนี่ยไอ้เลี้ยงน้ำเย็นเนี่ยคือน้ำตะไคร้เนี่ย
อ่า ครับ
มันยุ่งนานยุ่งดียุ่งนานยุ่งดี
อืมไปไปเรื่อยๆเลยนี่อ่าบางซุ้มอาจจะยังไม่รู้
อ่าไปเรื่อยๆเลยฮะ อ่า
อ่าแล้วก็อ่าย้อนกลับมานะครับก็คือตอนตอนบ่ายเนี่ยอ่าสี่โมงเราก็วิ่งสุ่มสักหน่อยแล้วก็ปั่นคอ
ครับ ครับ อ่าวิ่งตรงหน่อย บันคอแล้วก็มีอาหารเสริมอะไรพวกบางคนมันไม่เหมือนกันโบราณเขากินหอย
แล้วก็ อ่า อ่า
อ่าบางคนก็ปลาไหลแก้มผึ้ง
ครับ
อ่าก็มันมีนี้อาหารสดกับข้าวแล้วก็กินได้ครับไปกินได้บางคนก็เนื้อ
อ่าแต่อย่างว่าปัจจุบันนี้อ่าเนื้อเนื้อย่างแช่น้ำผึ้งอะไรอย่างนี้เลย
เนื้อย่างอ่าไม่ไม่ย่างอ่า
แต่ปัจจุบันนี้มันก็มียา หลายผลิตภัณฑ์ต่างๆอ่าที่ที่มาเสริม
ครับทีนี้ก็ทำมาค่ะทำมาจริงแล้วว่าดีแล้ว
อ่า อืม
นี่ก็ผสมมันเหมือนกันบ้างเราไม่รู้จริงไหมอ่าอ่าอ่า
อืมครับใช่อ่าอันนี้เราเอาสูตรของเราเลย
อ่าถูกเราฮะ
แล้วพออ่าวันที่หนึ่งนี่นี่แค่พูดวันที่หนึ่งนะครับแล้ววันที่สองทำยังไงต่อปาลอง
ครับ ก็แบบเดียวกันฮะ
ทำอย่างเงี้ย
อ่าแบบนี้แบบเดียวกันมาแล้ว
ยันกี่วัน
ก็ยันไปยันได้สักสิบวัน
อ่า
ก็
สมมุติเราตี
หยุดสองวันชนอ่ะก่อนออกสองวันชนหยุดนะ
อ่าหยุดสมมุติว่าเราตี
หยุดฉะนั้นจำได้
เราแข่งขันวันอาทิตย์ที่สิบสี่
ครับ
อ่าวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับเราก็เลี้ยงมาเลี้ยงดังที่ป๋าหลองบอกเลยเช้าอ่าล่อห้านาที
อ่า ครับ
อ่าแล้วก็วิ่งสุ่มสักห้านาทีอ่าแล้วก็เช็ดน้ำกัดแดด
ครับ อ่าแต่เดี๋ยวนี้มันมีใหม่อีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนไม่อย่างนี้
บ่าย อ่า อ่า
ที่มาไล่ลาวไล่ธงนะ
อันนี้คือปัจจุบัน
อ่าปัจจุบันที่เลี้ยงมาเริ่มมาดีขึ้นเนี่ยมันมีส่วนกัน
อ่า อ่า
ก็ที่ ล่อนะ
อ่าอันนี้เอาเอาใหม่อ่าล่อละเอียดอ่า
มัน จะเอาใหม่ ล่อเสร็จแล้วทีก็มารุ่นนี้ก็เลี้ยงรุ่นนี้ก็ มาไล่พอล่อเสร็จพักให้หายเหนื่อยหายหอบ
อ่าครับ
อ่าดูหายหอบพักสักสิบนาทีอย่างเงี้ย
อ่า
หายหอบไล่แล้วไล่แล้ว
ไล่เล้านี่กี่นาที
ไล่แล้วสิบนาที
สิบนาทีแล้วมีวิ่งสุ่มอีกไหม
สิบนาที ก็มีหน่อยนิดหน่อย
ก็ก็คือพูดง่ายเสริมเสริมไล่เล้ามาเพราะว่าไก่เชิงเนี่ย
อ่าเพิ่มเพิ่มเติมเติมต้องเวไล่แล้วครับ อ่า
หลักๆมันต้องใช้กำลังขาใช่ไหมครับป๋าหลองหลักๆเนี่ยคือนี่บอกเลยครับสำหรับแฟนไก่เชิงเนี่ย
กำลังขาครับอ่าอ่า อ่า
เอาสูตรเทคนิคของป๋าหลองไป
อ่าก็ลองเลี้ยงดูไม่ดีก็ไม่เอาไม่ต้องใช้มันต้องลองพวกนี้มันต้องลอง
อืม อ่าครับผม
ผมก็โอ้โหลองมาทุกอย่างลองมาทุกอย่างเนี่ยอ่า
ครับอ่าแล้วก็พอ พอสิบวันสิบสองวันไอ้สิบวันพักสองวัน
ครับ อ่าพันลงมาแล้วชน
เราก็ชนแสดงว่าเราก็ได้เลี้ยงถึงสิบสองวันเลยเพราะถ้าเราชนวันที่สิบสี่
อ่า อ่า ครับ
สมมุติว่าเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราจะชนแล้ว
อ่า
เราเลี้ยงตามคอร์สเนี่ยเช้านะครับอ่าล่อห้านาที
อ่า อ่า อ่า
ไล่ธงสิบนาที
ครับ
วิ่งสุ่มนิดหน่อยอ่า
อ่าแล้ววันศุกร์หยุด
วันศุกร์หยุด
อ่าเสร็จน้ำกินข้าวปกติ
ทำอย่างนี้มา
วิ่งตุ่มนิดหน่อย
แล้วเสาร์หยุดไหม
หยุดสองวันเนี่ยอ่า
ศุกร์เสาร์หยุดนะครับแล้วก็ไปไปอีกทีก็คือวันวันอาทิตย์เลย
อ่าศุกร์เสาร์หยุดฮะ เป็น อ่าที่เราชอนพร้อมชอน
ต้องบอกก่อนเพราะอย่างนี้อ่าคือต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าป๋าหลองเนี่ยเขาไม่นวม
ไม่หน่วงผมไม่หน่วงผมเลี้ยงไม่หน่วง
อ่าเขาใช้วิธีอ่า วิธีคือวิธีเลี้ยงล่อไล่อ่าที่บอกครับล่อไล่แล้วก็
อ่า เขาเลี้ยงไม่เหมือนกันนะอ่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนี่คือสูตรโบราณเลยนะครับเพราะว่าหลักๆทุกวันนี้ก็คือจะมีนวมมีอะไรกันนะครับแต่แต่นี่ไม่ไม่ไม่นวมเลยก็คือพอสิบสี่อ่าวันศุกร์
ครับครับ นวมนวมมากครับนวมครับ
จะพักแล้วพักนี่ทำอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ไม่ก็กาดน้ำปกติธรรมชาติ
การน้ำปกติก็ใช้น้ำกับแดดเช้าบ่าย
อ่า อ่ากาดแดด อ่าแต่ที่ไปวันวันเสาร์
อ่า
วันเสาร์แค่ตัวแห้งพอ
มันหมาดเลย
มันมาพอเอาตัวแห้งอะไรแบบอ่าพอจดครับ
แล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อวันอาทิตย์